สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ วันนี้ที่โรงเรียนต้นกล้าของหนูยิ้มหนูแย้มเขามีกีฬาสีกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วกันเดี๋ยวไปส่งหนูแย้มก่อนค่ะไปเร็วทีนี้แปดโมงแล้ว เอากันเลย
ว่าเด็กทุกคนมีจิตใจที่อ่อนโยน และพื้นฐานจิตใจของเขาก็คืออยากจะแสดงออกด้วยการช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เริ่มต้นง่ายๆ จากการช่วยเหลือตัวเอง คุณพ่อคุณแม่ เพื่อนๆ คุณครู
ให้แตกหน่อแตกใบอ่อนเพื่อเป็นอาหารให้กับหนอนชาเขียวค่ะ ก็เป็นอาหารให้กับหนอนชาเขียวค่ะ ซึ่งเราจะทำให้ ความรู้กิจกรรมแตกฉานได้อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับ การออกแบบกิจกรรมของคุณครูนะคะ ซึ่งใบชาก็เปรียบเหมือนความรู้แล้วก็กิจกรรมที่เด็กๆจะมาซึมซับแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ
หนูยิ้ม หนูยิ้ม
วันนี้หนอนของเรานะคะมาด้วยความตั้งใจและความเพียรพยายามค่ะ วันนี้ในการแข่งขันกีฬาเราไม่ได้ต้องการแพ้หรือชนะแต่เราจะทำด้วยความตั้งใจเพราะสีเขียวของเราเชื่อมั่นว่าถ้าเราตั้งใจแล้วทำเต็มที่ไม่ว่าผลออกมาเป็นอย่างไรเราก็จะภาคภูมิใจกับมันค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆสีเขียวด้วยนะคะ
ซึ่งเกิดจากการผสมกันของแสงสีต่างๆ จากการวิเคราะห์สเปกตรัม ซึ่งเกิดจากการผสมกันของแสงสีต่างๆ จากการวิเคราะห์สเปกตรัม แต่ พระอาทิตย์ส่งคลื่นพลังแม่เหล็กไฟฟ้ามายังโลก ร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เด็กๆจะชอบระบายสีพระอาทิตย์เป็นสีส้มหรือสีแดง แม้ว่าเด็กๆจะไม่สามารถมองเห็นพระอาทิตย์ได้ด้วยตาเปล่าในเวลากลางวัน แต่เด็กๆมักจินตนาการถึงพลัง ความอบอุ่น ความรักและความสดใส ด้วยเหตุนี้เอง พระอาทิตย์จึงเป็นตัวแทนแห่งพลัง ความอบอุ่น ความรักและความสดใส เด็กๆทุกคนนั้นจึงถ่ายทอดพระอาทิตย์ออกมาเป็นสีแดง สีจากจินตนาการที่เด็กๆทุกคนนึกถึงนั่นเองค่ะ ตอนนี้สีแดงเข้าสู่สนามแล้ว เด็กๆทุกคนตั้งใจ เด็กๆทุกคนนั้นจึงถ่ายทอดพระอาทิตย์ออกมาเป็นสีแดง สีจากจินตนาการที่เด็กๆทุกคนนึกถึงนั่นเองค่ะ ตอนนี้สีแดงเข้าสู่สนามแล้ว เด็กๆทุกคนตั้งใจมากๆเลยทั้งการจัดเต็นท์ทำของตกแต่งการเดินพาเหรด
หนูแย้มหนูแย้มหนูแย้ม
ขบวนสีแดงนะครับผ่านมา
ที่ทุกคนน่าจะรู้จักและชื่นชอบมากๆตัวหนึ่งค่ะ พิกาจูเป็นโปเกมอนค่ะ ตัวเล็กๆ ที่มีนิสัยร่าเริง และมีพลังวิเศษ ทีม Yellow Save the World นะคะ โดยมีสัญลักษณ์ประจำสีคือตัวการ์ตูนพิกาจูค่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงตัวการ์ตูนพิกาจูในสมัยที่ผ่านมาหรือว่าแม้กระทั่งในยุคนี้นะคะ เชื่อเหลือเกินว่าพิกาจูคงเป็นหนึ่งในตัวการ์ตูนที่ทุกคนน่าจะรู้จักและชื่นชอบมากๆตัวหนึ่งค่ะ พิกาจูเป็นโปเกมอนค่ะ ตัวเล็กๆ ที่มีนิสัยร่าเริง และมีพลังวิเศษแอบซ่อนอยู่ อีกทั้งยังเป็นที่ต้องการของเหล่าเทรนเนอร์ค่ะ ซึ่งก็เหมือนกับเด็กๆสีเหลืองของเราเลย ที่แม้ว่าจะตัวเล็กๆนะคะ มีเด็ก พี เค เต็มไปหมดเลยนะคะ แต่ก็เต็มไปด้วยพลังงานวิเศษค่ะ ที่ล้วนแล้วแต่เป็นพลังงานที่ดี พร้อมที่จะสรรสร้างจินตนาการ และก้าวไปสู่โลกกว้าง ด้วยความน่ารักสดใสค่ะ ปิกาปิกาปิกา ยังไม่ตื่นค่ะปิกาปิกาปิกา
ไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อยเอ้า ผ่านไปห้ารอบแล้วนะครับบอกว่านักกีฬาเราวิ่งเร็วนะครับวิ่งเร็ววิ่งเร็วและแม่ไก่ดูแลไข่นะครับอ่าแต่ไม่รู้ว่าวิ่งยังไงนะครับตอนนี้นะครับสำหรับ เค ทู และ เค ทรี นะครับเตรียม
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ